So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. Cause I know.
สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่ชมมีความบันเทิงฉบับติ่ง อี พี ห้าร้อยห้าสิบสี่ มาฝากทุกคนกันค่ะ ความบันเทิงฉบับติ่ง อี พี ห้าร้อยห้าสิบสี่ วันนี้ก็คือ เก็บตกความน่ารักของน้องไบรท์และคุณแม่ในทริป Nekko Go To Hokkaido ค่ะ ค่ะช่วงนี้พี่ชมอาจจะเงียบหายไปหลายวันสักหน่อยนะคะ เพราะพี่ชมมีอาการปวดตาตาอักเสบ แล้วก็มีการผ่าเอาก้อนซีสต์ไขมันตรงที่หัวตาข้างซ้ายออกค่ะทุกคน เพิ่งจะผ่าเมื่อวานตอนนี้ก็ยังปวดและบวมอยู่เลยล่ะค่ะ แต่พอพี่ชมได้เปิดตาข้างที่ผ่าตัดมาแล้วเห็นความน่ารักของน้องไบรท์และคุณแม่ ในการทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในทริป Nekko Go To Hokkaido พี่ชมก็เลยอดไม่ได้ที่จะเก็บภาพความน่ารักของน้องและคุณแม่มาฝากทุกคนกันค่ะ เพราะพี่ชมอยากให้ทุกคนได้เห็นว่าเวลาน้องอยู่กับคุณแม่แล้วน้องเป็นเด็กที่น่ารักมากขนาดไหนค่ะทุกคน แต่ก่อนอื่นพี่ชมต้องขออนุญาตและขอขอบคุณสำหรับรูปสำหรับคลิป จาก fan club ผู้โชคดีทุกๆคน ที่ได้นำมาแชร์มาแบ่งปันให้พวกเราได้เห็นความน่ารักของน้องร่วมกัน ขอขอบคุณจริงๆค่ะ ค่ะสำหรับทริปนี้น้องและคุณแม่จะน่ารักขนาดไหนนั้นไปดูกันได้เลยนะคะ
โอ้ยเอ็นดู
ผมก็พยายามจะชงเอ้ย อยู่อยู่กับคนที่รักแหละนะบรรยากาศดีๆ อากาศดีๆ มันอย่างเงี้ยแหละหนาวเนื้อก็ต้องห่มเนื้อบ้าง มันติดอยู่มันแบบความโรแมนติกมันมาแล้ว เป็นแล้วล่ะ
สองสามนี่แน่
น่ารักมาก
น่ารักบิ๊กกิ้งเก็บนะ
โอ้โห โอ้โห ทำเล่น โอ้โห น้องใจเย็น
ว้าว เก่งมาก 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 เก่งมากเอ้ โอ้ เก่งมากวาชี วาชีเก่งมากวาชีเดินได้แล้ว วาชีเดินได้แล้วลูก
ขวาไปหน้าแล้วเบรกหยุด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 เออเออ
แสดงความเสียใจกับทุกคนที่ใส่มินิแอตโต้มานะครับ
ชอบเพลงนี้ชอบเพลงนี้
ถึงรู้ว่าคุณมีใคร แต่ผมก็ไม่ได้สนใจ ก็เป็นประสบการณ์ดีเป็นช่วงเวลาที่ได้มีเวลาอยู่กับพี่เลโอค่อนข้างเยอะ
ยังไม่ได้เล่าให้ทุกทุกคนฟัง
เล่าให้ฟังหน่อย
อ่ะสโนว์บอร์ดครั้งแรกในชีวิตของวชิรวิทย์เป็นยังไงครับ
เฮ้ยอันนั้นอันนั้นอันนั้นไม่ใช่ไฮไลท์เลย
อันนี้คือสิ่งที่ทุกคนเห็นนะคะแต่มันเกิดสิ่งที่ทุกคนไม่เห็นตามมาค่ะ
คือเอ่อผมกับพี่เลโอมีโอกาสได้ขึ้นไปข้างบนสองต่อสองกัน
อย่าทำเสียงอย่างนั้นนะ พี่เสว
ใช่แล้วเราก็เรา
ขึ้นไปสองคน
เราก็เล่นกันลงมาแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราไอ้ route ที่เราที่เราจะต้องกลับมาที่เนี่ยรู้สึกเอ้ยมันมันค่อนข้างง่ายเกินไป
อืม
ใช่เพราะมันไม่ท้าทายเนี่ยพอพี่ไบร์ทพอพอขึ้นไปปุ๊บเขามาไม่ไม่มีล้มเลยก็แบบฟุบยาวอ่า
มันค่อนข้างง่ายเราเลยเลือกทางที่มันยากหน่อยครับผมแล้วเราก็ลงไปถึงตีนเขาเลยแล้วเราก็หาทางกลับขึ้นมาไม่ได้ครับ
สุดท้าย
แล้วเราก็นั่งตรงนั้นกันอยู่ชั่วโมงกว่า
นั่งกันอยู่ชั่วโมงแล้วแต่มันมีคนนะ มีคนมีร้านอาหาร มีร้านอาหารร้านหนึ่งเราก็เข้าไป
ครับ ครับผมก็เอ้ย can I like um sit here can I have a beer อ๋อเขาก็พูดไม่รู้เรื่องเขาก็โบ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 เบเบ้มาว่าคือนั่งไม่ไม่ให้มึงนั่งอ่ะ แต่ไม่เปิด
ร้าน
ไปไป
ร้านเปิดหกโมงเราไปก่อนเลย
ใช่
เออ
เราก็เอ้ยเห็นฝั่งตรงข้ามก็เห็นมีอีกร้านหนึ่งคือเรามีโอกาสได้ถามร้านนั้นแล้วว่าเอ้ยแถวนี้มีร้านที่นั่งได้ไหมเขาบอกไม่มีไม่มีเราก็ออกมาเราก็หันไปว่าเขาอ้าวโกหกฝั่งตรงข้ามก็เปิดนี่หว่า
คนเต็มเลยนะ
คนเต็มเลยเดินเข้าไปปั๊บอ๋อเป็นของ staff ที่นี่
Staff only
ไม่แล้วเขาก็ไม่ให้เราเข้า
อืม
แล้วเราก็นั่งกันอยู่หน้า
สุดท้ายผมนั่งจ้องหน้ากับพี่ไบร์ทกันสองคน
เฮ้ย
อืม
โทรศัพท์มีปะ
มีก็ติดต่อติดต่อแล้วสุดท้ายก็ทีมงานน่ารักมากก็ส่งรถด่วน
มี ส่งเรียก
เป็นรถด่วนจริงๆวู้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 ไปรับที่คุณได้ยินเสียงไม่ใช่มีใครขาหักนะเลโอกับไบรท์นะมีเสียงหวออยู่
ไปรับไปรับกลับมา
ไปรับกลับมา แต่ก็ดีได้อัปเดตชีวิตกันด้วย
อัปเดตชีวิตกัน
ครับ
เป็น quality time ของเราสองคนครับผม
อ่าไม่ต้องชวนเจนนี่ไป
ก่อนก็เราก็รู้สึกเราเราเป็นเบอร์หนึ่งก็เคยลูกคนเดียว
ครับ แล้วหลังจากมีแมวอ่ะ
ก็ก็
เหมือนมีแม่สองคน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เมื่อก่อนเป็นลูกคนเดียวแม่
ไม่ก็คือเราก็จะได้เห็น action น่ารักจากแม่
อืม
ครับ
บางทีเราไปถ่ายงานผมมีโอกาสก็ตามเมย์ไปถ่ายรูปบ้างผมกับทีมงานผมก็เปิดรูปเลยห้าหกรูปเนี่ยไปไม่ติดเลยแม่แม่ติดรูปไหนไหม
อืม
แม่ชี้มารูปหนึ่งปั๊บ
หน้าแบบ
ทุกคนต้องคิดว่าหน้าผมต้องเป็นอะไรแน่ๆอาเมย์ไม่สวยในรูปนี้ที่ทำให้แม่
เราหาอย่างนั้นเลย แล้วคือเหอะคุณแม่เหอะมาก
แล้วก็เออ
มีเรื่องอะไรอีกที่แบบมัน แล้ว
จี๊ดใจมันจี๊ดใจ
จี๊ดใจเรื่องนี้มันจี๊ดใจอะพี่ไบร์ท
แม่คะแม่รีทัชแมวจริงใช่ไหมคะแม่หาจริงค่ะ
ถ้าเออ
ขนไม่งออ่ะขอเอาขนน้ำเมตรงตรงไหน
คือปกติ ปกติแม่ที่เขารักลูกมากๆเขาจะปกติคือแม่แม่ส่วนใหญ่ก็จะจะเห็นกันว่าเวลารูปลายอะไรเงี้ยจะไม่ค่อยเป็นรูปตัวเองจะเป็นรูปตัวเองกับลูก
ครับ ลูกคู่
อ่าหรือเป็นรูปลูกเลย
อ่า
ตอนนี้เป็นรูปแมว เป็นรูปแมวแล้วสักพักหนึ่งไม่เห็นหน้าตัวเองในไลน์แม่มานานแล้ว
<laughs> เออ
ครับผม
ก็
ก็แต่ดีแต่ดีหมายถึงว่าผมรู้สึกว่าผมทำงานเยอะอะไรเงี้ยเขาก็เขาก็อยู่อยู่ที่บ้านกับอาเมียเขาก็มีความสุขบางวันเขาก็
อืม
เขาเดินมาหาเราเนี่ยวันนี้อาเมียคุยกับแม่
คุยกับแม่ด้วย เออ
เอออันนี้อาเมียเนี่ยเขาอย่างนั้นอย่างนี้โหตาย
แล้วคุยเรื่องละครด้วยนะอาเมะชวนแม่คุยเรื่องละคร
<laughs> เออเหรอ
เออ
แล้วฮะชอบ
เขา
อาเมชอบไหมฮะ ชอบดูพรหมลิขิตไหม
อาอาอาเมะได้ชวนจับคัมภีร์กฤษณบาลีไหมคะแม่หา
มั่วเลยมั่วเลย
แล้วหนูพูดว่าอะไรคะ
บาลี
ค่ะค่ะแม่
การ
แต่แต่
เป็นถนัดภาษาญี่ปุ่นมากกว่าแม่
แต่เป็นความสุขเป็นความสุข เป็นความสุขครับแล้วก็เวลาเราเขาเรียกว่าอะไรแต่เขารู้นะหมายถึงว่าผมว่าเขาฉลาดคือเวลาที่วันไหนที่ผมแบบเหนื่อยๆจริงๆหรือเครียดๆอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบเราไปเล่นนะครับเขาก็จะไม่หนี
อ่า
แต่ถ้าวันไหนเราไม่เหนื่อย
เราอยากเล่นกับเขา เขาจะวิ่งหนีเออ
วิ่ง ใช่ คือประมาณว่าแบบเอ้าวันนี้ให้มึงเล่นกับมึงเหนื่อยให้มึงเล่นด้วยก็ได้
เออ
อะไรอย่างเงี้ยใช่อิงอิงนิดนึง
น่าน่ารักกันนะ
น่ารักน่ารักน่ารัก
แล้วแล้วก็ character เลือกมาอยู่แล้ว เป็น character ชัดเจน
เรื่องมา อย่างที่เราชอบเสมอต้นเสมอปลาย
แนวอินดี้
ครับผม
นะครับอ่ะผมสั้นหรือผมยาวครับหนึ่งสองสามชูครับ ผมยาว ผมสั้นนั่งลงไปครับนั่งลงไป
เอเราไม่มีเทียนปักมาให้นะคะเพราะว่าธรรมเนียมของเนโกะคือเราจะให้ ไม่เป็นไรเก็บไว้ก่อนเอาไปโพสต์โซเชียลก่อนเดี๋ยวรอดูนะคะอาเชื่อว่าถ้าสวยคงเก็บไว้แต่ถ้าออกมาไม่สวย
กินเลย
กินเลยในทันทีนะคะโอเคทุกคนค่ะพร้อมนะคะเรามี
สองแสนเยนเลยเหรอ
ลองใจดี
สองแสนบาทเขาก็สู้ตรงเนี้ย
ใช่สิกูเคยแพ้มาแล้วค่ะ
<laughs> จริงเหรอ
เคยแพ้มาแล้วค่ะ
ตอนเล่าตอนนั้นให้ฟังหน่อย
ลูกหลักแสนค่ะ
รูปอะไรรูปพี่ไบร์ทเหรอ
หลังนั่นคือโดนตีความเองนะ
อ๋อ แม่บอกแม่ไม่อยากตีความเลยแม่อยากตีมึงอ่ะที่เลย มาทำให้แม่เสียหน้าไป ดีมากเลยไอ้ลูกคนนี้เดี๋ยว
ไม่บางทีอ่ะอย่างที่ผมบอกอะงานเวลาไม่ได้ว่านะแม่
ค่ะ เอาแล้วเอาแล้วศึกแม่ลูก
คือเวลาเราเห็นอะไรเงี้ยเรามองทีเดียวเราจะจบ
อ่า
มันโอเคแมวครับนี่มัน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 
มันน่ารักแหละ
มันมันตื้นสำหรับผม
อ่ามันไม่มีการต่อยอด
ใช่แต่แต่แต่ถ้าอันเนี้ย คุณจะใช้เวลากับมันสักพักหนึ่ง
เออ
คุณจะต้องพินิจวิเคราะห์ว่า ตัวศิลปินเขาอยากจะ
สื่ออะไร
สื่อสารอะไรออกมา
เมื่อแบบนึงไม่น่าจะสักพักนะ
อาจจะเป็นการคิดตลอดชีวิต
ใช่
ว่าเอ๊ะสรุปคุก
มันมันมันเหมือนที่เธองงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแล้วฉันมองรูปนี้มันเหมือน
เอางี้ไบร์ทวิจารณ์ของคุณแม่ไปแล้ว คุณแม่วิจารณ์ของลูกชายบ้างดีกว่าครับว่าเป็นไง
แม่ เริ่มเลยค่ะ
น้ำตาลเยอะ แล้วสวยไหมสวยไหม
อ่า
เต็มสิบให้กี่คะแนนคุณแม่
โอ้ พี่ไบร์ทของคุณแม่เต็มสิบให้เท่าไหร่คะ
เก้าครึ่งก็ได้
เก้า โอเค เคยเคยมีมีการทำอาหารด้วยกันร่วมกันบ้างไหมคะ ไม่ค่อยเลย ไม่เคย ไม่เคยเลยแต่เนี่ยวันนี้ได้กดจัดให้เนาะได้พาคุณแม่กับพี่ใบมาทำคุกกี้ด้วยกันนี่น่ารักน่ารักมากเลย กลับไปคุณแม่คิดจะเปิดร้านเบเกอรี่ไหมคะ โอ้ย หนูทำได้หมดค่ะคุณแม่ค่ะ ตั้งแต่ทำยันแพ็คค่ะหนูได้หมดเลยหนูคนเดียวแม่เก็บเงินกำไรแม่เอาไปหมดเลยค่ะ โอเคค่ะตบมือให้คุณแม่ด้วยค่ะ คุณแม่ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะถ่ายรูปกับพี่ใบนะคะ
โอเคนะครับ วันนี้อีกหนึ่งความพิเศษนะครับ ที่เดี๋ยวเราจะมาส่งท้ายไปด้วยกันนะครับ ก็คือการถ่ายรูปนะฮะด้วยคุกกี้ของคุณนะครับคู่กับพี่ไบรท์นะครับผมแบบหนึ่งต่อหนึ่งเลย นะครับนะครับ ไปอีกนานแสนนาน
โอ้กล้องเต็มเลยเหมือนสัมภาษณ์สื่อเลย
โอ้ตายละ
นะเหมือนสัมภาษณ์สื่อเหมือนกันนะ
เหมือนเลยนะคะตอนนี้ประเด็นนะคะ เจ้าของค่ายสุดหล่อของเราเบิร์ดนะคะ เป็นไงบ้างคะ
มีความสุขครับมีความสุขมากๆเลยครับจริงๆทริปนี้ รู้สึกว่าอบอุ่นมากๆถึงอากาศจะหนาวก็ตามอะไรเงี้ยแล้วก็ รู้สึกขอบคุณขอบคุณขอบคุณเนโกะขอเสียงพี่บอยได้ไหมครับ
ขอบคุณมากเพราะว่าเหมือนใน ทุกอย่างที่มาเที่ยวแบบทริปมีความสุขมากดีมากเสียดายมากๆที่ไม่ได้มาวันแรกด้วยอยากมาด้วยมากๆเลยนี่ยังอยู่กันอีกวันหรือเปล่าครับใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
อ่าโอเคก็ขอให้ท่องเที่ยวต่อกันอย่างปลอดภัยนะครับมีความสุขขอให้เดินทางกลับกันโดยสวัสดิภาพและขอบคุณที่มาร่วมทริปเนโกะด้วยกันด้วยแล้วก็สำหรับเอ่อช่วง สิ้นปีแบบนี้นะช่วง festive แบบนี้ก็ขอให้ทุกคนถ้าใครจะไปเที่ยวไหนกันต่อก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพและขอให้มีความสุขอยู่กับครอบครัวหรือคนที่รักนะครับแล้วก็สำหรับปีหน้าก็อวยพรปีใหม่เลยแล้วกันนะฮะ Happy New Year ครับผมขอให้ทุกคนเอ่อปีหน้าสุขภาพแข็งแรงนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆในปีหน้าขอให้ปีหน้าเป็นปีที่เอ่ออยากจะทำอะไรสำเร็จก็สำเร็จกันทุกอย่างเลยครับ แล้วก็ ปีต่อไปเดี๋ยวเรามาอวยพรกันใหม่เดี๋ยวเจอกัน
โอ้ เจอกันไปอย่างนี้ทุกๆปีนะคะแล้วก็อากาศหนาวๆอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะอ่ะอยู่แล้วไปทานข้าวกันค่ะ
เย้บ๊ายบายพี่ไบร์ทบ๊ายบาย